การทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่นะครับบ้านโนนสำเริงอำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ของต้นไม้ชนิดไหนนะครับเราจะมาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราแล้วผลการใช้เป็นอย่างไรเราลองมาพบกับท่านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณแม่ชื่อ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ดวงจันทร์ศรีบุญค่ะ
คุณแม่ดวงจันทร์ศรีบุญ
ค่ะ สวนศรีศักดาค่ะ
สวนศรีศักดาครับคุณพ่อครับ
ครับผมนายเสาศรีบุญครับ
ครับแล้วก็
ครับ
ท่านซ้ายมือสุดครับ
สวัสดีครับ ผมภูชนะหมอยาครับ เป็นผู้จัดการภาคของบริษัทเวิร์คแคทอินโนเวชั่นนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนวันนี้ได้เชิญมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์นะครับ มาเยี่ยมสวนศักดาของคุณ
สวนศรี
ศรี
ศรี
ศักดา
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 ครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวท่านมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ก็สัมภาษณ์ได้เลยนะครับ
ครับผมคุณแม่ดวงจันทร์
ค่ะ
คุณแม่ดวงจันทร์ปลูกต้นอะไรครับที่นี่
ทุเรียนหมอนทองค่ะ
ทุเรียนพันหมอนทองเป็นทุเรียนภูเขาไฟเนาะพื้นที่นี้เนาะมีทั้งหมดกี่ต้นแม่
ค่ะ 415 ต้น
อายุกี่ปีแม่
5 ปีค่ะ
ของแม่ 5 ปีนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นปีที่
ปีที่ 2ค่ะ
2แล้วจุดเริ่มต้นของคุณแม่คุณแม่รู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์ได้ยังไงครับ
ค่ะ ดูในอินเทอร์เน็ต search หาว่าจะทำยังไงให้ทุเรียนสวย พอดีไปเจอคู่หูก็เลยสั่งมาใช้ 2ชุด
อ๋อไปเจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยแล้วก็เลยลองสั่งมาใช้2ชุด
ค่ะ 2 ชุด ตอนนั้นมันเป็นชุดขวดน้ำกับซองแม่ก็เอามาฉีด ฉีดแล้วมันก็ดูดีมันก็เขียว
ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่
8 เดือน
อ๋อใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่ทุเรียนตอนอายุ8 เดือนเอง
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ก็ถือว่าใช้มาร่วม4 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าแม่ต้องถูกใจชอบใจคู่หูมหัศจรรย์มากเลย
ชอบใจชอบใจมากแล้วทุเรียนโต
พอใช้แล้วใช้มาต่อเนื่องเลยคู่หูมหัศจรรย์ใช้ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องตลอดค่ะ
แล้วผลผลิตปีแรกเมื่อไหร่เก็บเมื่อไหร่แม่
เก็บ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วไหม
16 พฤษภา
16 พฤษภาของปีที่แล้ว
ค่ะ ปีที่แล้วได้14 ตัน แปลงนี้
แปลงนี้ 400 ต้นเนี่ย415
ค่ะ
ต้นเนี่ยนะ
415แต่ว่ามันเป็นยังไม่หมดมันเป็นประมาณ100 กว่าต้นนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามันเป็นทุเรียนแบบปีแรก
ก็ยังได้4 ปีเอง ทุเรียนสวนอื่นๆเขาได้5 ปี6 ปีถึงเขาจะได้ผลผลิต ได้เยอะกว่าเพื่อนเขาบอกว่า14
กี่ตันนะ
ตัน
14 ตันแล้วพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยปุ๊บแม่ทำไงต่อ
คุณแม่ก็ฉีดคู่หูต่อ
ใช้ต่อเลย
ใช้ต่อ
แล้วจังหวะมันพอดีกับนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่พอดีเลยใช่ไหม
สูตรใหม่ตอนช่วงกำลังทำดอกพอดีค่ะทำใบทำดอกพอดีค่ะ ก็เอามาเปิดตาดอกเลย
แล้วสูตรใหม่เนี่ยใช้ง่ายไหมแม่ละลายไวไหม
ใช้ง่ายละลายไวใช้ได้กับพวกเชื้อราพวกอะไรได้ดีมากค่ะ ไม่เป็นตะกอนไม่จับ
ลูกทุเรียนปีนี้เป็นยังไงบ้างจากสูตรใหม่เนี่ย
เราใช้คู่หูเราเนี่ยค่ะฉีดลูกทุก7 วัน ถ้าช่วงวิกฤตแม่ก็ฉีด3 วันเนาะช่วงนี้เราก็เลิกใช้ไปแล้ว1 เดือนแล้วนี่เพราะว่ามันหนามสวยหนามหยีลงไหนมาก็ประทับใจมากค่ะ เพราะว่ามันสวยมัน ทรงมันสวยทรงมันได้ค่ะ
ครับ
ลูกดกมันก็ยังลูกเท่าๆกันหมดทุกลูกเลยค่ะ
ปีนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตยังแม่ตอนนี้
เก็บแล้วค่ะเก็บไปเมื่อวันที่11เพิ่งตัดมีดแรกได้ยังไม่เสร็จนะคะได้15 ตันค่ะ
มีดแรก
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว15 ตันแต่ก็ยังไม่แล้วยังไม่เสร็จเพราะ
ค่ะ ยังไม่เสร็จ
เจอฝนก่อน
เจอฝนก่อนพรุ่งนี้จะตัดค่ะ
เดี๋ยวตัด
ค่ะ
แต่ว่าแค่ที่ตัดไปแล้วเนี่ย15 ตัน
ค่ะ
แล้วที่กำลังจะตัดพรุ่งนี้อีกคาดว่าจะประมาณสักกี่ตันไหม
น่าจะประมาณสัก6 ตันส่วนที่เหลือ3 แถว
ส่วนที่เหลือ3
3 ตันส่วนที่เหลือไม่ใช่ว่าหมดผลผลิตนะคะยังเหลืออีกรอบ2ค่ะนี่เพิ่งเป็นรอบแรกค่ะ
ยังเหลืออีกรอบสองให้ตัดอีก
ที่คาดการไว้ว่าจะให้ถึง30 ตันก็รอลุ้นค่ะรอลุ้นอีกน่าจะให้ถึงเลยค่ะ ค่ะ
30 ตันนี่เท่าตัวปีที่แล้วเลยนะแม่ใช่ไหมเพราะปีที่แล้วได้แค่14
ค่ะ
ตันถูกไหม
ค่ะ
ถ้ารอบนี้ปีนี้30 ตันเท่าตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นะครับใช้ง่ายละลายไวนะครับไม่น่าจะพลาดแน่ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็น่าจะไม่หนีคุณแม่นะเพราะว่าคู่หูอยากอยู่กับคุณแม่ตลอดเลยค่ะ
แล้วคุณแม่ได้ รวบรวมต้นทุนอะไรไปหรือยังว่าใช้ต้นทุนไปกี่บาทแบบไหนได้รวบรวมไปหรือยัง
ก็น่าคร่าวๆก็น่าจะประมาณสัก50-50ค่ะ
50-50นี่หมายถึง
หมายถึงว่าจากเคยที่ใช้100แล้วมันจะ ใช้ไปแค่50
อ๋
อ๋อลดลง
ซื้
อ
อยาไปเพราะว่า1,000ใช้ไป500อย่างนี้ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าต้นทุนที่แม่เคยใช้แต่ก่อนหน้ามาเนี่ยคือปีนี้มาลดน่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
50% เลย
ค่ะ
แสดงว่าลดต้นทุนออกไปอีก
ค่ะ
50% แต่ผลผลิตกลับกลายเป็นเท่าตัวนี่นะครับนี่คือเสียงจริงตัวจริงจากเกษตรกรที่เขาเรียกว่ารักที่จะเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
นะเพราะผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเรานี่คือเป็นอินทรีย์ล้วนๆ
ครับ
นะครับแม่แล้วก็ยังต้องขอฝากแม่ครับว่าตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยนำสารชีวพันธุ์เข้ามาแล้วที่เป็นอินทรีย์ที่จะมาช่วยในเรื่องของรักษาโรคของทุเรียนไฟทอปธาร่าฟิวโซเลียมนี่คือชะงัดเลยฆ่าเชื้อโรคนี่ได้ชะงัดเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นสารชีวพันธุ์ด้วยเป็นชีวภาพและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของการฆ่าแมลงหรือกันแมลงนี่มี2กลุ่มครับที่บริษัท World Class Innovation กำลังจะเอาไม่ใช่กำลังจะแหละเอาเข้ามาแล้วนะครับเอาเข้ามาแล้วแล้วก็เริ่มมีการจำหน่ายแล้วนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ครับติดตามได้หรือปรึกษาได้กับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ครับ
World Class Innovation ของเรานะครับท้ายนี้ครับคุณแม่ลองฝากอะไรกับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่ยังไม่กล้าที่จะใช้หรือผู้ที่บอกว่าโอ้ยไอ้สูตรใหม่ไม่ได้เรื่องลองบอกให้ชัดๆที่คุณแม่ครับ
คุณแม่ครับถือด้วยติดตัวแม่ตลอด <laughs>
ค่ะ ค่ะติดตัวแม่อยู่ตลอดนะชุดคู่หูนี่สวนใครที่ยังไม่ตัดสินใจใช้ก็ขอให้ใช้เถอะค่ะเพราะว่าสวนคุณแม่ดวงจันทร์เนี่ยสวนศรีศักดาเนี่ยใช้เต็มที่ ปีนี้ก็พอใจมากค่ะ
แล้วคุณพ่อครับมีอะไรฝากสักนิดไหมครับฝากสักนิดไหม
ครับ ใช้เวอร์แพนใช้ง่ายละลายเร็วเพิ่มผลผลิตครับ
นี่
พูดน้อยต่อยหนัก
พูดน้อยแต่พูดนะแน่ครับแล้วก็สำหรับ
ครับผม
ท่านอาจารย์ภูครับ
ครับผมครับ
ฝากเพิ่มเติมได้
ขอบคุณมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์นะครับในฐานะที่ได้มาติดตามสวนศรีศักดาตลอดตั้งแต่ทำ ดอกก็เยอะนะครับพอถึงจังหวะที่มีพายุ ติดลูกแล้วก็ไม่ร่วงนะครับแล้วก็รูปทรงของคุณแม่ดีด้วย
ครับ
มันเห็นผลจริงแล้วก็ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์
ครับ
นะครับส่วนในสวนไหนนะครับเกษตรกรที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเวิลด์คลาสนะครับผมผู้จัดการภาคก็ยินดีนะครับในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจะพามิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ไปเยี่ยมชมทุกสวนเลยที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราแล้วก็ใช้สารชีวพันธุ์ปราบศัตรูพืช
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
นี่นะครับนี่คือเสียงจริงนะครับเสียงสะท้อนออกมาจริงๆจากเกษตรกรที่รักในเกษตรอินทรีย์แล้วก็รักในสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับ มีความตั้งใจที่จะ ทำผลผลิตของตัวเองโดยที่ทำยังไงที่จะให้ลดต้นทุนให้ได้แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ได้ซึ่งวันนี้ทั้งคุณแม่ดวงจันทร์แล้วก็คุณพ่อเสานะครับก็ได้มาสัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประทับใจอย่างแรงอารมณ์ของบริษัท WCI หรือ World Class Innovation ของเรานะครับที่ยืนอาชีพก็ยั่งยืนรายได้ก็ยั่งยืนชีวิตของเกษตรกรเองก็ยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินไทยครับจะได้กลายเป็นแผ่นดินทองจริงๆแล้วเพราะเรามีอินทรีย์สารชีวภาพต่างๆที่มาช่วยเกษตรกรได้จริงๆแล้วในทุกวันนี้ครับก็สำหรับวันนี้ ผมและก็ผู้จัดการภาคนะครับของบริษัท WCI ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ดวงจันทร์และคุณพ่อเสานะครับที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ทุกท่านครับติดตามกันต่อไปครับกับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ที่เราจะติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์และสารปราบศัตรูพืชชีวพันธุ์ของบริษัทเวิลด์คลาสอินโนเวชั่นว่าผมจะไปแปลงไหนจะไปสวนไหนจะไปพืชชนิดไหนอีกครั้งหน้าแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอกล่าวคำว่าสวัสดี